ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับที่ พวกเราถามเข้ามานะครับ อาจจะคำถามไม่ตรงซะทีเดียวนะแต่เอาเค้าโครงของคำถามมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับคำถามแรกนะครับ ก่อนที่จะตอบคำถามต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปพี่คลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือเผลอเข้ามาดูช่องพี่เป็นครั้งแรก นะครับแล้วเราสนใจเกี่ยวกับสายงานไม่ว่าจะเป็น NA PN หรือแม้กระทั่ง RN ก็แล้วแต่เนี่ย แล้วถามคำถามที่พี่เคยทำคลิป ไว้แล้วนะพี่ขออนุญาตไม่ตอบคลิปโทษทีพี่ขออนุญาตไม่ตอบคำถามให้เราไปฟังคลิปย้อนหลังไปไล่ดูคลิปที่พี่ตอบคำถาม นะครับที่ ทำออกมาเป็นคลิปให้แล้วแล้วกันนะครับอ่ะมาข้อแรกเลยนะครับ ทีนี้ คำถามแรกเนี่ยนะครับ คำถามประมาณว่านะครับ หนูเนี่ยกำลัง อยากจะเรียนปริญญาตรีมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง นะครับจะเอามาเรียน NA ก่อนดีไหม นะครับแล้วก็ ไม่อยาก กู้กยศไม่อยากกู้กลออะไรประมาณนี้นะมันจะคุ้มทุนหรือเปล่ามันจะดีไหม นะคำตอบนี้ถ้ามองด้วยตัวเลขนะครับ มองด้วยตัวเลขถ้าคิดเงินอย่างเดียวนะถ้าเอาเงินก้อนหนึ่งมาเรียน NA แล้วค่อยย้อนกลับไปเรียนปริญญาตรีเนี่ยมันคุ้มอยู่แล้ว ถามว่าทำไมคุ้มอยู่แล้วเพราะว่า เรียน NA นะครับ พี่ตีกลมๆนะสมมติค่าหลักสูตรประมาณ 5-6 หมื่น ค่าฝึกงานอีก3เดือนตีซะประมาณ 50,000 ก็เป็น 100,000 แล้วนะ ค่าเรียนบวกค่าใช้จ่ายจิปาถะอ่ะเอาไว้สำรองอีก 50,000 เป็น 150,000 สมมติเราต้องมีเงินอย่างน้อยสำรองไว้ประมาณสัก 150,000 อันนี้เผื่อเหลือเผื่อขาดนะสัก 150,000 สมมติถ้าเรา ทำงาน NA เนี่ยถ้าเราได้บรรจุงานโรงพยาบาล ปีเดียวคืนทุนครับเพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้ว นะครับ ปีหนึ่งเราจะได้ รายได้อยู่ที่ประมาณ นะครับ 180,000 ถึง 250,000 สำหรับน้อง NA นะครับต่อปีนะอันนี้คือคิดคร่าวๆให้แล้วนะครับฉะนั้นทำงานปีเดียวคืนทุนโทษที คุ้มทุนคืนทุนแต่ประเด็นคือมันไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องของ ความคุ้มทุนอย่างเดียวพอไปทำงานจริงปรากฏว่าอ้าว ไม่ได้ชอบงานนี้จริงๆรู้สึก ทำงานไม่มีความสุขเลยรู้สึก รับไม่ได้กับงานแบบนี้รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยรู้สึกว่าตัวเองโดนใช้งานเยอะ นะครับมันก็จะทำให้เงินที่ เราคิดว่าเราจะไปลงทุน เพื่อที่จะไปเรียน NA แล้วย้อนกลับไปเรียน ปริญญาตรีเนี่ยมันสูญเปล่าเพราะว่าสุดท้ายเราไปเรียนแล้วเราก็ไม่ทำงานในสายงานนี้เราก็ออกไปทำอย่างอื่นไปเป็นสาวโรงงานไปเป็น หนุ่มเซเว่นไปเป็น พนักงานนู่นนี่นั่น นะครับนี่คือข้อเสีย นะครับ อีกมุมหนึ่งที่เราไม่รู้ แล้วอะไรอีก นะครับ นอกจากทำงานแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่โดนไม่ชอบ ต่อมาคือ ข้อที่2อันนี้พูดแบบชัดๆเลยนะครับ ไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลที่จะส่งเสริมให้คนเรียนต่อปริญญาตรี ไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลที่จะส่งเสริมให้พนักงานเรียนต่อปริญญาตรี บางครั้งเวลาที่เราเรียนเราต้องแอบเรียนครับเราไม่สามารถพูดได้เลย นะครับเพราะนโยบายของโรงพยาบาล นะครับคือต้องการ บุคลากรหรือพนักงานที่สามารถทำงานให้โรงพยาบาลได้อย่างเต็มที่เต็มศักยภาพไม่ใช่เอาแบ่งเวลาไปนู่นไปนี่ไปนั่น ไม่ได้เขาไม่เอา นะครับส่วนใหญ่เขาไม่เอาถึงแม้ว่า จะเขียนนโยบายสวยหรูเลยคือเอาไม่เป็นไรเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยพี่ชอบแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันจะมีปัญหาเพราะว่าพอเอาเข้าไปเราไปขอเวลาเราเอาเวลาที่ นะครับ ไปเรียนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันชนกับเวรที่คนอื่นหยุดแบบเนี้ยเวรที่รุ่นพี่ที่อยู่ก่อนหน้านี้หยุด ซึ่งมันตรงกับเวรที่เราต้องการไปเรียนเนี่ย มันจะทำให้เกิดปัญหาในการจัดเวรมันจัดเวรยาก นะครับหัวหน้าจะจัดเวรยาก สุดท้ายเนี่ย นะครับหัวหน้าก็จะบอกว่าถ้ามีเด็กที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยไม่เอานะมันจะกลายเป็นแบบนี้ นะครับถ้าส่วนใหญ่ ถ้าจะเรียนต้องแอบเรียนอันนี้คือเรื่องจริงครับ แต่ มีข้อยกเว้นนะ ที่ราม วงเล็บนะถ้าเป็นรามนะ พี่ว่าเหมาะ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ารามเนี่ยมันไม่ซีเรียสนะฮะ มันขอแค่สอบผ่านคนขอแค่คุณสอบผ่านอะนะครับแล้วก็ไปเซตวันสอบเองอะไรเงี้ย มันจะพอที่จะทำได้ นะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่3นะข้อแรกก็คือไม่ชอบไม่ใช่ไม่โดนรู้สึกว่าเหนื่อยหนักงานไม่ตรงกับที่ตัวเองคิดเลย นะข้อ2ก็คือ ปัจจัยที่แทรกเข้ามาคือโรงพยาบาลไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริม เหมือนจะส่งเสริมแต่ไม่ส่งเสริม นะครับปัจจัยข้อที่3ก็คือว่า พอเราทำงานไปพอทำงานเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอุ้ย ทำงาน NA แล้วเรามีเงินเดือน 15,000 มีรายได้ 15,000 รายได้ 20,000 เรียนจบปริญญาตรีเงินเดือนแค่ 15,000 ทำไมต้องไปเรียนปริญญาตรีด้วยเราจะรู้สึกแบบนี้แล้วเราจะหยุดเรียน ซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิด อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ คิดแบบนี้มันไม่ถูก ข้อที่4พอทำงาน นะครับพอทำงานแล้วมีเงินเดือนเนี่ยบางครั้งเนี่ยพอเงินเดือนเงินเข้ามาในมือเยอะๆเนี่ยเดือนละ 15,000 20,000 แบบเนี้ย เข้ามาบ่อยๆเข้าเนี่ยเราจะเอาเงินพวกนี้ไปซื้อของที่ไม่จำเป็นเช่นซื้อโทรศัพท์ หนักกว่านั้นยอมที่จะเอาเงินยอมที่จะเก็บเงินเพื่อไปซื้อรถ กลายเป็นภาระที่ไม่จำเป็นเลย เพราะอะไรเพราะว่ารายได้เรายังไม่มั่นคงเลย เราไปซื้อรถเราสร้างภาระให้ตัวเองมันจะทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เรียนต่อได้แน่นอนเพราะว่าเราต้องหาเงินส่งผ่อนรถนะครับหาเงินผ่อน โทรศัพท์หาเงินผ่อนนู่นผ่อนนี่ผ่อนนั่นมันจะไม่สามารถที่จะแบ่งเงินมาจ่ายค่าเทอมได้ แบบนี้เป็นต้นอันนี้คือปัจจัยแทรกซ้อนข้อที่5พอเราทำงาน ไปเนี่ย นะครับ เราจะรู้สึกว่าอุ้ยถ้าย้อนกลับไปเรียนเนี่ยบางครั้งจะรู้สึกว่าตัวเองแก่ทั้งที่ตัวเองเพิ่งจะ18 19หรือ20บวกลบไม่เกิน25จะรู้สึกว่าตัวเองแก่ นะอุ้ยต้องไปเรียนกับรุ่นน้อง สุดท้ายจะรู้สึกเขินๆในอายแล้วไม่ย้อนกลับไปเรียน ซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิด ถ้าหากว่าเรามีโอกาสไปดูที่ราม ไปดูปวส.ภาคพิเศษที่ต่างๆหรือในมหาลัยก็แล้วแต่มหาลัยภาคพิเศษนะจะเห็นว่าคนที่ย้อนกลับมาเรียนเนี่ย อายุเนี่ยมีตั้งแต่18ถึง35ปีฉะนั้นมันไม่มีคำว่าสายสำหรับ ที่จะเรียนต่อ อันนี้เล่าให้ฟังข้อนี้จะตอบยาวนิดนึงนะเพื่อจะให้เราเห็นภาพ ฉะนั้นก็ลองฟังคลิปนี้ นะแล้วเราก็คิดตามไปนะครับ ข้อที่2นะครับ เป็นสาว2เนี่ยเครียดจังเรื่องเวลาที่จะทำงาน นะแล้วก็ฝึกงาน นะครับ คืออันนี้อาจจะเป็น อยากจะรู้ว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงหรืออาจจะเป็นคำถามเชิงขอความคิดเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่พี่เล่าให้ฟังแบบนี้ เป็นสาวสองเนี่ยนะครับบางโรงพยาบาลเนี่ยก็สนับสนุนนะเขาไม่ได้รังเกียจนะเขาไม่ได้แอนตี้นะเขารู้สึกว่าอ๋อดีซะอีก นะครับเป็นสาวสองถึงแม้มีทั้งแบบแปลงเพศและไม่แปลงเพศนะอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆแบบนี้นะครับ โรงพยาบาลไม่ได้รังเกียจเลยไม่ได้แบบกีดกันเลยกลับรู้สึกชอบด้วยซ้ำโดยเฉพาะพวกศูนย์ความงามคลินิกพวกเนี้ยมันกลับเป็น จุดเด่นของ นะครับสาวสองด้วยซ้ำเพราะสาวสองจะมีบุคลิกที่น่ารัก พูดจาดีมี ความแบบนุ่มนิ่มความตุ้งติ้งซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่ารัก นะครับซึ่งบางทีคลินิกเขาต้องการ นะครับศูนย์ความงามในโรงพยาบาลต้องการ นะครับแบบนี้เป็นต้น แต่นะครับ ข้อเสียของสาวสองนะครับ อันนี้คือวงเล็บบางคนนะไม่ใช่ทุกคน เวลาที่ เวลาที่เราเป็นสาวสองแล้วเวลาที่มีอะไรที่ไม่สบอารมณ์เรามากๆเนี่ย บางคนนะสำหรับบางคนสาวสองเนี่ยจะมีสีหน้าที่ชัดเจนเลยว่าไม่ชอบไม่ถูกใจไม่ประทับใจ ซึ่งถ้าเราไปฝึกงานอะนะครับเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ หรือถ้าเราไปทำงานเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ มันจะไม่น่ารักอันนี้ต้องปรับโหมดตรงนี้นิดนึง นะครับไม่ใช่ทุกคนนะอันนี้แค่บางคน นะครับฉะนั้น ตอบสั้นๆก็คือว่าสาวสองเนี่ย มันจะมีนะครับบางที่ที่ เขาอาจจะระบุว่าเขาไม่ต้องการสาวสอง แต่มันก็มีไม่น้อย ที่ต้องการสาวสอง ฉะนั้นมันไม่ได้ซีเรียสเลยถ้าเราชอบในงานนี้ เรามีความสุขที่ได้ทำที่ได้ช่วยเหลือคนไข้เราสามารถอยู่ในสายงานนี้ได้ไม่เกี่ยวครับว่าจะเป็นสาวสองหรือไม่สาวสองเพื่อนที่เป็นสาวสองเยอะแยะมากมาย นะครับก็ยังอยู่ในสายงานนี้บางคนแต่งหญิงซะสวยกว่าผู้หญิงอีกบางคน น่ารักพูดจาดีอีกแบบนี้เป็นต้น นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับคำถามที่3นะครับ คำถามที่3ประมาณว่าอันนี้ไม่เชิงเป็นคำถามนะแต่จะเล่าให้ฟังนะครับ เวลาที่เราจะเลือกเรียนสถาบันไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น NA PN หรือแม้กระทั่ง RN เนี่ยโดยเฉพาะ NA แล้วก็ PN เนี่ย พี่อยากจะให้เลือกดีๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ นะครับ ไปดูคลิปที่พี่บอกว่าเวลาที่เรียนจะต้องเลือกอะไร นะครับ พี่จะไม่บอกพี่จะไม่ตอบคำถามว่าพี่หนูควรเรียนที่ไหนดีคะหนูควร เลือกสถาบันไหนดีคะหนูควรฝึกแผนกอันไหนดีคะที่จะทำให้หนูดีเหมาะกับหนูพี่ไม่ตอบนะพี่ตอบพี่จะทำข้อมูลเป็นกลางๆให้เราศึกษาวิเคราะห์แล้วไปสังเคราะห์แล้วเราไปต่อยอด นะไปจับประเด็นเองว่าเราชอบแผนกไหนนะพี่จะไม่ชี้ให้ว่าเราควรเหมาะกับโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้แผนกนั้นแผนกเราพี่จะไม่ตอบคำถามพวกนี้ หรือสถาบันไหนดีที่สุดสถาบันไหนดีเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้แบบนี้พี่จะไม่ตอบ เพราะมันเป็นการที่จะไปก้าวล่วงสถาบันอื่นเป็นการ discredit เป็นการทำลายชื่อเสียงสถาบันอื่นข้อมูลแบบนี้พี่จะไม่พูดพี่จะเลี่ยงนะครับพี่ไม่ชอบนะครับพี่ทำข้อมูลให้เป็นกลางๆแล้วให้เราตัดสินใจเอาเอง นะครับแต่พี่อยากจะให้ข้อคิดอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราเรียน สำหรับน้อง NA นะครับแล้วก็ PN ถ้าเราเรียนง่าย ง่ายในที่นี้หมายความว่าเราเรียนสบายๆ เวลาทำงานเวลาฝึกงานเนี่ย เราจะเหนื่อย เราจะยาก แล้วเราจะไม่ได้งาน แต่ถ้าเราเรียนยาก เรียนเยอะ เรียนหนัก ปฏิบัติเยอะ ปฏิบัติหนัก ตั้งแต่ช่วงเรียน เวลาไปฝึกงาน มันจะง่าย มันจะสลับกัน เรามาทำงานในสายนี้ เราต้องเข้าใจว่าเราทำงานเกี่ยวกับชีวิตคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NA PN หรือแม้กระทั่ง RN เราทำงานเกี่ยวกับชีวิตคน หนูจะทำงานสบายๆ ยิ้มหวานๆ สวยๆ เดินไปเดินมาในโรงพยาบาลรับเงินเดือน 15,000 20,000 เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เรากำลังทำหรือกำลังอยู่ในสายงานนี้คือการทำงานเกี่ยวกับชีวิตคน ฉะนั้นมันต้องละเอียด ต้องซีเรียส ต้องรัดกุม ต้องรอบคอบ ไม่อย่างนั้นทุกย่างก้าวคือมันคือชีวิตคนไข้ ฉะนั้นถ้าเวลาที่เราเรียนสบายๆ เรียนออนไลน์ พูดไปเลย เวลาฝึกงานหนูจะเหนื่อย หนูจะโดนพี่พยาบาลซัก พี่หัวหน้าพยาบาลซัก หรือแม้แต่พี่ PN หรือแม้แต่พี่ NA ที่อยู่ต่างสถาบันซัก สรุปคือ กลายเป็นว่าเรียนสบายแต่ไม่ได้อะไรเลย แล้วไปฝึกงานนะครับ ฝึกงานเรียนไม่ได้อะไรเลย แล้วไปฝึกงานถ้าไม่ได้เลยเลยนะ หนูไม่ได้บรรจุงานแน่นอน หนูจะได้แค่ฝึกงานแล้วสุดท้ายก็โดนส่งกลับไปที่สถาบันที่หนูเรียน อันนี้พี่ฝากไว้นะครับ ฉะนั้นสั้นๆง่ายๆก็คือว่าเลือกสถาบันให้ดีนะครับ แล้วเวลาเรียนก็ต้องทุ่มเทฝึกอย่างหนัก เพื่อที่เวลาที่เราไปฝึกงานในช่วงปฏิบัติงานช่วง 3 เดือนสุดท้ายสำหรับ NA หรือ 6 เดือนสุดท้ายสำหรับ PN มันจะได้ง่ายและจะได้เบาเรา และเราจะได้งาน เราจะไม่ต้องเดินหางานให้เหนื่อยนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ